ประกาศเกม Hyrule Warriors ภาคใหม่สำหรับ Switch สอง เกม Hyrule Warriors ภาคใหม่ที่มีชื่อว่า Hyrule Warriors Age of Imprisonment เป็นหนึ่งในหลาย ๆ เกมของ Nintendo Switch สอง ที่ถูกประกาศในงาน Nintendo Direct สัปดาห์นี้ เกม Hyrule Warriors ภาคแรก เปิดตัวครั้งแรกบน Nintendo Wii U ในปี สองพันสิบสี่ โดยเป็นความร่วมมือระหว่าง Nintendo ทีม Ninja และ Omega Force ผู้พัฒนาเกม Dynasty Warrior โดยตัวเกมจะผสมผสานตัวละคร และฉากจาก The Legend of Zelda เข้ากับระบบเกม action ฟันแหลกแบบมูโซในสไตล์ Dynasty Warrior ซึ่งให้ผู้เล่นได้ควบคุม link และพวกพ้องเพื่อรับมือกับคลื่นศัตรูมหาศาลเพื่อปกป้องอาณาจักรไฮรู Hyrule Warriors ภาคแรกเป็นหนึ่งในเกมที่ขายดีที่สุดบน Wii U และต่อมาก็มีการอัปเดตเวอร์ชันลงบน Nintendo สาม ดี เอส และ Nintendo Switch ต่อมาในปี สองพันยี่สิบ เกมภาคต่อในชื่อ Hyrule Warriors Age of Calamity ได้ถูกเปิดตัวบน Nintendo Switch โดยเป็นภาคเสริมที่เล่าเรื่องราวก่อนเหตุการณ์ใน The Legend of Zelda Breath of the Wild ซึ่งตัวเกมประสบความสำเร็จด้านยอดขาย แม้ว่าจะได้รับเสียงวิจารณ์เกี่ยวกับการใช้พล็อตเดินทางข้ามเวลา ล่าสุด เกม Hyrule Warriors ภาคที่ สาม กำลังจะมาใน Nintendo Switch สอง โดยได้รับการยืนยันในงาน Nintendo Direct วันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมา เกมนี้มีชื่อว่า Hyrule Warriors Age of Imprisonment ซึ่งพัฒนาโดย Koei Tecmo และจะทำหน้าที่เป็นภาคก่อนของ The Legend of Zelda Tears of the Kingdom ตัวอย่างของ Age of Imprisonment เปิดมาด้วยบทบรรยายเกี่ยวกับอดีตที่โซไนและไฮเลียนเคยร่วมมือกันสร้างอาณาจักรที่รุ่งเรือง แต่แล้วความสงบสุขกลับถูกคุกคาม โดยแกนนอนดอฟและกองทัพของเขา ซึ่งนำไปสู่ สงครามแห่งการจองจำ Imprisoning War อันเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ส่งผลต่อโลกของ Tears of the Kingdom Hyrule Warriors Age of Imprisonment กำลังจะเปิดตัวในฤดูหนาวนี้ ในเกมนี้เจ้าหญิงเซลดาได้ย้อนเวลากลับไปในยุคโบราณที่เกิดสงคราม เธอต้องร่วมมือกับเหล่าโซไนที่เหลืออยู่เพื่อปกป้องอาณาจักรจากแกนนอนดอฟ ตัวอย่างเกมเผยให้เห็นฉาก action ที่เต็มไปด้วยตัวละครจากเรื่องราวของ Tears of the Kingdom ต่อสู้กับกองทัพศัตรูจำนวนมาก คิงรารุใช้คทาของเขาในการโจมตีศัตรูมิเนรู สามารถเรียกหุ่นยนต์โบราณของโซไนมาต่อสู้แทนและเซลดาใช้อาวุธเวทมนต์ที่คล้ายดาบปล่อยคอมโบต่อเนื่อง แม้จะยังไม่มีการประกาศวันวางจำหน่ายที่แน่นอนในงาน Nintendo Direct ครั้งนี้ แต่ในตอนท้ายของตัวอย่างเกม มีการยืนยันว่า Hyrule Warriors Age of Imprisonment จะเปิดตัวภายในฤดูหนาวปีนี้ นอกจากนี้ยังมีข่าวดีสำหรับแฟนๆ เซลดาในงานเดียวกัน เพราะมีการประกาศว่า The Legend of Zelda Breath of the Wild และ Tears of the Kingdom จะได้รับเวอร์ชันอัปเกรดสำหรับ Nintendo Switch สอง อีกด้วย